ทุกคน เห็ด ผึ้งหวาน กำลังอ่อนๆเลยทุกคน แล้วเอาไปรวมกันกับอันสองดอกนั่นแล้วพอจะตัดขาทุกคนจ้ะ ค่ะสามดอกแล้ว มีอีกไหมทุกคน ตัดขาเดี๋ยว เดินดูตรงนั้นเห็ดอะไร อันนี้อย่าง เห็ดอะไร โอ้ยอันนี้เห็ดหนังไก่ทุกคน หนังไก่เก็บไปพร้อมเลยเนาะนี่ แต่มันก็เหมือนจะแก่แต่ก็ไม่แก่นะทุกคนเอาได้ รวมเอารวมรวมรวม อืม จะเจออีกเนาะเห็ด จ้ะทุกคนเดี๋ยวตัดขา ตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดนะจ๊ะทุกคนเนาะ อันนี้ดอกใหญ่นะนี่เนาะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่เลยโอ้ย ยุง เริ่มมียุงเลยนะนี่ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วทุกคน เดี๋ยว ตัดขาไปเอาถังเอามีดก่อนทุกคน ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูหรือมาเก็บเห็ดน่ะฉันเพิ่งจะมาเข้าป่า หาเห็ด เห็นที่อื่นเขาเก็บกัน อยากมาเก็บเดินมาตั้งนานนี่เลย เพิ่งจะมาเจอเห็ดนี่เด็ทุกคน เดี๋ยวตัดขาเห็ดอุ้ย อุ้ยทุกคนมาเจอเห็ดอะไรไม่รู้เดี๋ยวให้ทุกคนดูดูจ้ะ น่าจะเป็นเห็ดหนังไก่ไหมนี่ ทุกคนอุ้ย ทุกคนเห็นไหม เห็ดหนังไก่หรือเห็ดอะไรด้วยนี่โอ้ยอยู่นี่นี่ โอ้ยแต่เน่าแล้วนะ เออเห็ดหนังไก่ทุกคนเนี่ยแต่แก่แล้วเนี่ย อ่ะจะอยู่เหมือนเดิม แก่แล้วเนาะไม่เอาแต่นะเห็ดหนังไก่นะทุกคน อยู่ในรู <laughs> อยู่ในรูเลยแต่ว่าไม่เอาหรอกเนาะ คงจะแก่ ไม่ไงไม่เอาทุกคน มาจ้ะเดี๋ยวเก็บไปตัด ขาเห็ดอันนั้นก่อน ได้นิดได้หน่อยผสมเอา ทุกคน มันมีที่ตั้งกล้องให้ทุกคนดูเนาะว่าจะตัดขาเห็ด โอ้ยทุกคน มีที่ตั้งกล้องทุกคนงานก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจ้าทุกคนตัดขาเห็ดก่อน สวัสดีจ้า